เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาชี้แจงนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแคสเกมนะครับ ตอนนี้ผมมีเรื่องจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ โทรศัพท์ Samsung Galaxy Mega ที่ผมใช้ที่ผมเคยแคสเกมก็คือที่ใช้ Mobizen อัดอ่ะ คือตอนนี้ผมทำจอแตกไปแล้วนะครับ ก็คือเรื่องมันเป็นมาอย่างนี้ครับ ก็คือผมออกไปซื้อของที่เซเว่นข้างนอกครับ แล้วพอผมใกล้จะถึงบ้านแล้ว ก็คือเนื่องจากเมกาที่ผมใช้อ่ะจอมันใหญ่ถูกไหมครับ จอตั้ง 6.3 นิ้ว เวลาใส่กระเป๋าอ่ะคือมันใส่ได้ครับ แต่มันดูท่าทางเหมือนมันจะหล่นไง แล้วทางบ้านผมอ่ะมันจะมีทางเนินลงเล็กๆครับ แล้วก็มันจะมีจุดกระแทกอยู่จุดหนึ่งครับ นั่นแหละครับ พื้นมันจะเวลาเราขี่รถผ่านอ่ะรถจะกระแทกนิดนึงไงนะครับ แล้วพอถึงตรงนั้นปุ๊บเครื่องหล่นเลยครับ คราวนี้เครื่องตกจากเคสเลยครับ ก็คือพอโทรศัพท์ตกปุ๊บ โทรศัพท์นี่ตกคือเหมือนไงอะคือโทรศัพท์นี่หลุดออกจากเคสเลย พอผมไปดู พอผมภาวนาว่าอย่าให้จอแตกเลย พอไปดูแตกเรียบร้อยแล้วครับ แตกนี่ไม่ได้แตกมากนะครับ มันแตกตรงหัวมุมบนซ้ายอะครับ คือมันแตกอะครับ แตกมันไม่ค่อยเยอะ ถามว่ามันเยอะ มันไม่เยอะก็จริงแต่สัมผัสไม่ได้แล้วครับ ตัวทัชสกรีนนี่เสียไปแล้วครับ จนเซ็งเลยครับ คราวนี้โอ้โหแบบถึงก็เซ็งอะตอนนี้ผมก็เลยจะมาบอกกับเพื่อนๆว่า ต่อไปนี้ผมจะมาเปลี่ยนมาแคสในแท็บเล็ตแทนนะครับ จนกว่าผมจะมีโทรศัพท์เครื่องใหม่ แต่ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเก็บตังค์เปลี่ยนจอใหม่ด้วย ไปถามเข้ามาแล้ว ไปถามร้านโทรศัพท์เข้ามาแล้ว เขาบอกว่ามันจะมีจอทั่วๆไปหรือเป็นจอทั่วๆไปกับจอแท้ เขาบอกว่าถ้าจอแท้เนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 5,000 ครับ ประมาณ 4,800 เปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นจอแท้ แต่ถ้าเป็นจอทั่วๆไปอ่ะที่ไม่ใช่จอแท้อ่ะอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ผมก็เลยถามเจ้าของร้านว่าแล้วจอที่เป็นจอทั่วๆไปที่ไม่ใช่จอแท้มันต่างจากจอแท้ยังไง เขาก็บอกมาว่ามันจะสัมผัสไม่ค่อยดีเหมือนกับจอแท้ครับ แล้วส่วนเรื่องของความละเอียดภาพอ่ะจะไม่ได้ความละเอียดภาพเหมือนจอแท้ครับ อย่างรุ่นเมกาเนี่ยความละเอียดจอมัน HD ถูกไหมครับ 720p แต่ถ้าติดจอทั่วๆไปอาจจะได้ความละเอียดไม่ถึง 720p ครับ เนี่ยเขาบอกประมาณเนี้ยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยจะเล่นเกมดีหรือเปล่าเล่น Cookie Run ดีหรือเปล่าหรือเล่นเกม Tapster ดีหรือเปล่าผมก็ยังไม่มั่นใจ เพราะว่าเมกาผมเคยเอามาเล่น Tapster ไงนะครับแล้วพอไปถามเจ้าของร้านเขาบอกว่าแนะนำให้เปลี่ยนเครื่องใหม่ไปเลย ตอนนี้เครื่องที่ตอนนี้ที่ดีนะคือ J7 <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยครับสำลักน้ำลาย คือเขาแนะนำให้ซื้อ J7 อ่ะ <coughs> เพราะว่า J7 มันจะดีไง นะครับ ก็ระหว่างนี้ผมก็ต้องไปซื้อพวกเครื่องถูกๆมาใช้ก่อนอ่ะพวกเครื่องละ1,000 กว่าบาทอ่ะอาจจะซื้อ <coughs> รุ่นนี้มาใช้ก่อนอ่ะนะครับแล้วค่อยเก็บตังค์ เปลี่ยนจอใหม่เลยเปลี่ยนเป็นขอเปลี่ยนเป็นจอทั่วๆไปดีกว่าเพราะว่า ถ้าให้เปลี่ยนเป็นจอแท้นะครับผมไม่มีตังค์หรอกครับเพราะว่าแพงมากจออ่ะคือแบบจอสมาร์ทโฟนไม่ใช่ถูกๆนะครับถ้าเป็นจอแท้เนี่ยแต่ถ้าเป็นจอทั่วๆไปอ่ะมันจะถูกอยู่แล้วนะครับแต่ขอ ผมว่าเปลี่ยนเป็นจอทั่วๆไปดีกว่าครับอย่างน้อยคือเอาไว้ดู YouTube เล่นเฟซอะไรก็พอแล้วครับแค่นี้ผมพอใจแล้วนะครับ ก็มีชี้แจงไว้เท่านี้แหละนะครับก็อาจจะแคสในแท็บเล็ตไปก่อนแต่ผมกลัวแม่จะเอาแท็บเล็ตไปอะดิเพราะว่าที่จริงยอมรับนะว่าแท็บเล็ตเครื่องนี้ไม่ใช่แท็บเล็ตผมนะครับอันนี้เป็นแท็บเล็ตแม่ผมซึ่งแม่ผมไปทำงานเนี่ยส่วนบางวันแม่เขาก็ไม่เอาแท็บเล็ตไปนะครับบางวันก็เอาไปผมก็กลัวว่าถ้าวันไหนเอาไปผมก็ไม่ได้แคสเกมไง นะครับก็ชี้แจงเท่านี้เนาะก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ